พี่น้องคะ ข้อยมีเรื่องสิมาเล่าสู่พวกเจ้าฟัง ให้มันเข้ากับบรรยากาศแหน่ นั่นแหละค่ะ พี่น้องเชื่อเรื่องผีสางนางไม้บ่ สำหรับคนที่บ่เชื่อก็ขอให้ผ่านไปเด้อค่ะ แต่สำหรับข้อยพี่น้องคะ ข้อยเป็นอิหยัง ข้อยคือเชื่อแท้ ข้อยเชื่อจนแบบว่า แต่ว่าข้อยก็บ่ได้ว่าข้อยอยากพ้ออยากหยังเด้อค่ะ แต่ข้อยเชื่อ แล้วข้อยเชื่อว่าข้อยมีความสัมผัสแบบว่ามีแบบ เหมือนแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่บางทีข้อยคิดว่าเดี๋ยวเรื่องนี้จะเกิดขึ้น พอบ่โดนบ่นานผ่านไป แล้วมันก็เกิดขึ้นอย่างที่ข้อยคิดข้อยฝัน ข้อยบ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นว่าจิตสัมผัส โอ้ เขาบ่ได้เอิ้นว่าจิตสัมผัส เขาเอิ้นว่าสัมผัสที่หกได้บ่ เพราะว่าหยังพี่น้องคะ หลายคน มื้อนี้มาในแบบว่า ขอออกตัวก่อน บ่ได้ว่าจะไปอิงเรื่องอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นความรู้สึก มันเป็นความที่แบบว่า ข้อยเห็น ข้อยก็อยากมาเล่าสู่เพื่อนๆ พี่ๆ ฟัง เพราะว่าเรื่องนี้มันเก็บ ข้อยเก็บมาโดนแล้วพี่น้อง ข้อยเก็บมาโดน ข้อยเก็บมาโดน ข้อยก็อยากจะมาเว้าในมุมของข้อย ในบ้านแม่สมศรีนี่แหละค่ะพี่น้อง เล่าให้เพื่อนๆ พี่ๆ ฟังว่า พี่น้องเชื่อเรื่องผีเรื่องสางบ่ เพราะว่าข้อยตั้งแต่น้อยๆ มา และอีกอย่างข้อยเป็นคนกำพร้าพ่อ ข้อยก็เลยบ่ฮู้ว่า เอ๊ะ แล้วเพื่อนๆ คะ แล้วข้อยเกิดอยู่ในชนบท แล้วประมาณทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่ม เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ อยู่ในชนบทจะฮู้ว่า ค่ำแลงมา ค่ำแลงมา ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มนี่ ต่างคนเขาก็สิปิดไฟทุกบ้านนี่ สมัยก่อนนี่ สมัยนั้นข้อยก็ประมาณบ่ทันได้ถึง 10 ขวบเนาะ โอ้ย คันนับไปนี่ก็เกือบสิ 30 ก็เกือบสิ 30 กว่าปี เกือบสิ 30 ปีนั่นแหละพี่น้องคะ เฮาเกิดอยู่ในชนบท แล้วบ้านข้อยน่ะบ่มีไฟค่ะพี่น้อง มีแต่ตะเกียง ได้ใช้ไฟตะเกียง ที่ข้อยจำได้เลย ข้อยใช้ไฟตะเกียง แล้วบัดตานี้ข้อยก็บ่ฮู้ว่าจักทุ่มจักยาม เพราะข้อยก็บ่มีนาฬิกาอิหยังเนาะ นี่เท่าที่ข้อยจำความได้พี่น้อง ข้อยจะเห็น แล้วตรงข้ามหมู่บ้าน ตรงหมู่บ้านที่ข้อยอยู่น่ะ เขาก็สิมีเรื่องแบบซับซ้อน มีแบบหมู่บ้านในชนบทน่ะ ต่างหมู่บ้านน่ะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าอิหยัง แต่ละหมู่บ้านน่ะ เขาสิมีเรื่องอาถรรพ์ เขาสิมีเรื่องแต่ละเรื่องที่บ่คือกัน แล้วข้อยน่ะบ่แม่นว่าคนพื้นเพนั้น ข้อยย้ายไปอยู่หมู่บ้านนั้นตอนที่ข้อย 4 ขวบพี่น้องคะ ตอนที่ข้อยกำลังจะ 4 หรือ 5 ขวบ เอา ถ้าข้อยจำบ่ผิด ข้อยก็จะบ่ได้ฮู้ประวัติเรื่องราวหมู่บ้านนั้นมาโดยแต่กำเนิด เท่าซุมื้อนี้ข้อยก็ยังบ่ฮู้เรื่องประวัติหมู่บ้านข้อยเต็มร้อย เพราะว่าข้อยอยู่นั่นได้บ่จักปี ข้อยก็ได้ย้ายจากหมู่บ้านที่ข้อยอยู่ ได้มาเติบโตอยู่ขอนแก่น ก่อนที่ข้อยจะย้ายโตข้อยเองมาอยู่อังกฤษ นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ เรื่องมันก็มีซับซ้อนเงื่อนงำหลายเรื่องหลายราวที่ข้อยจะอยากจะมาเล่าสู่เพื่อนๆ พี่ๆ ฟัง แต่ขอสายเดียวกันแน่ว่าที่เพื่อนๆ พี่ๆ เข้ามาฟังเนี่ย อยากฟังบ่ อยากจะให้แม่สมศรีเล่าบ่ เรื่องผีสางนางไม้นี่ เพราะว่าข้อยก็สิขอกำลังใจจากสายทางนี้ก่อนว่า ยังมีอยากจะฟังว่ามีคนอยากฟังบ่ ถ้ามีคนอยากฟัง ข้อยก็สิเล่าให้ฟัง แต่ถ้าบ่มีคนอยากฟัง ข้อยก็สิผ่านไป ข้อยก็สิเก็บความลับนี้ <laughs> ให้มันล้มหายตายจากไปกับข้อยในสิ่งที่ข้อยเห็นมา แม่ข้อย ข้อยก็บ่เคยเล่าให้ฟัง แต่ข้อยคิดว่าเพิ่นก็ต้องฮู้ก็ต้องเห็นแหละ เพิ่นก็ต้องฮู้ก็ต้องเห็นคือข้อยแหละ แต่ข้อยบ่เคยเล่าให้ผู้ใดฟัง ข้อยก็อยากฮู้นี่ล่ะว่าเรื่องที่ข้อยจะเล่าต่อไปเนี่ย มีคนอยากฟังบ่ ข้อยถามส่ำนี้ ถ้ามีคนอยากฟัง คอมเมนต์ทางใต้ก่อน ก่อนที่ข้อยจะเล่า พี่น้องคะ